สวัสดีครับ ผมมุทธา นักจิตวิทยาคลินิกจากศูนย์จิตรักษ์โรงพยาบาลกรุงเทพครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเทคนิคการรักษาความสัมพันธ์ในช่วงเวลาโควิด เป็นช่วงเวลาที่เราไม่ได้เจอกันนะครับ ผมมีเคล็ดลับ สี่ ข้อนะครับ เพื่อจะรักษาความสัมพันธ์ในช่วงเวลาที่เราห่างไกลกัน ข้อแรกนะครับ เรื่องของการสื่อสาร ในช่วงเวลาที่เราห่างไกลกัน คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเราจำเป็นต้องสื่อสารกันมากขึ้นเพื่อให้เราใกล้กัน ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ แม้ว่าเราห่างไกลกันก็จริง แต่เรายังคงต้องรักษาทั้งปริมาณและคุณภาพของการสื่อสารให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ไม่สื่อสารกันมากเกินไป และไม่สื่อสารกันน้อยเกินไป ถ้าเป็นไปได้จริงๆ เราควรจะกำหนดช่วงเวลาที่เราสื่อสารกันเลยว่า เอ๊ะ เราจะคุยกันตอนกี่โมงดี จะคุยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับ พยายามบอกกิจวัตรประจำวันของแต่ละฝั่ง ให้อีกคนเข้าใจเพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงกันนะครับ โดยเฉพาะที่จำเป็นที่สุดคือช่วงเวลาที่อีกฝั่งหนึ่งกำลังมีความรู้สึกต้องการคุณให้อยู่ด้วยข้างๆ เช่นในสถานการณ์ที่เขาจะไปสอบ สถานการณ์ที่เขาอาจจะรู้สึกกังวลกับอาการเจ็บป่วยบางอย่าง ซึ่งกังวลว่าจะเป็นโควิดหรือเปล่า เราอาจจะต้องคุยกับเขาให้มากขึ้นนะครับ การสื่อสารทางทาง LINE หรือการสื่อสารทาง text นะครับ ยังคงจำเป็นอยู่เสมอนะครับ ช่วงนี้ถ้าเพิ่มพวกสติ๊กเกอร์คำศัพท์ต่างๆ ล้อเล่นนิดๆหน่อยๆ ให้รู้สึกว่ามันเป็นการเชื่อมถึงกันทางด้านอารมณ์มากกว่าการแค่บอกว่าจะต้องทำอะไรไม่ทำอะไร อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ ข้อที่สองนะครับ ยังคงต้องหากิจกรรมทำร่วมกัน แม้ว่าในความเป็นจริงเราอาจจะไม่ได้เจอกันจริงๆ แต่เรายังคงสามารถทำกิจกรรมพร้อมกันได้ เช่น สั่งอาหารจากร้านอาหารเดียวกันนะครับ มาส่งที่บ้าน เรานั่งทานพร้อมกัน เปิด FaceTime นะครับ เปิดวิดีโอคอล หรือดูหนังพร้อมกัน เปิดวิดีโอคอลเหมือนกัน เพื่อให้เราเสมือนว่าเรานั่งดูหนังในโรงเหมือนกัน หรือเป็น home workout push up sit up อะไรก็ได้นะครับ ให้รู้สึกว่าเรายังทำกิจกรรมไปพร้อมกันนะครับ ข้อที่สาม ข้อนี้สำคัญมากครับ คุณยังคงต้องมีความสัมพันธ์กับตัวเอง ยังคงต้องมีความสุขกับตัวเองนะครับ การที่คุณยังมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง เพื่อให้คุณยังคงความสุขได้เนี่ย เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีเกิดจากคนสองคนหรือมากกว่าสองคนที่มีความสุขแล้วมาเจอกันและมีความสุขมากขึ้น เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในตัวคุณเองยังคงจำเป็นและสำคัญมากนะครับ ข้อสุดท้ายผมอยากให้ลองมองเห็นข้อดีของการห่างกัน การห่างกันแล้วจริงๆทำให้เรามีโอกาสคิดถึงกันมากขึ้นนะครับ คิดถึงสิ่งที่เราเคยทำร่วมกันและขาดหายไป แน่นอนผมอยากให้คุณวางแผนถึงช่วงเวลาที่คุณจะได้กลับมาเจอกันอีกในอนาคต สิ่งที่จะทำร่วมกันความฝันทริป plan ทริปที่จะไปเที่ยวด้วยกันเลยนะครับ และนั่นคือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างแรกนะครับ การสื่อสารยังคงต้องมีประสิทธิภาพและไม่มากหรือน้อยเกินไป ข้อสอง ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ข้อสาม คุณยังต้องมีความสุขกับตัวเองในการใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเองนะครับ และข้อสี่ คิดถึงช่วงเวลาที่ห่างกัน เพื่อจะให้รู้สึกดีตอนที่ได้เจอกัน ผมมองว่าเคล็ดลับที่ผมแนะนำไปนะครับ จะช่วยทำให้ทุกๆความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน พี่น้อง ครอบครัว หรือแม้แต่คู่รักนะครับ ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ด้วยกัน